สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาแล้วนะครับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้า เก้า นาทีเองนะครับ ตอนนี้แอดยืนอยู่ที่อาคารหลังใหม่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ยังมีการก่อสร้างอยู่เลยนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ เป็นขบวนดีเซลรางนะ เครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ แบบอิสระนะครับ ช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะพ่วงกันมา สาม คันนะครับ คันหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สำหรับขบวนนี้นะครับ จะไม่ว่าจะเป็นการออกตัวหรือว่าการเบรกการจอดนะครับ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ กำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้พ่วงกันมา สาม คันนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ